สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านเลยนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าเลย ถ้าใครได้ถูกดึงดูดมาในคลิปนี้ เชื่อว่าคุณจะได้รับคำตอบกลับไป แม่หมอฟางไม่มีหัวข้อคลิปเหมือนกัน แต่อารมณ์ประมาณว่า เป็นกุญแจอะ เป็นกุญแจ เป็น ข้อความที่จะมาไข ตรงหน้าอกเพื่อนๆน่ะ ให้มันเปิดออก คุณจะได้รับความเบาใจแล้วก็ความโล่งใจกลับไป พร้อมกับมีไฟและ passion หัวข้อ ให้กลับไป ประมาณนี้ อ่ะ แม่หมอฟางขอไพ่สำหรับนี้นะคะ พลังงานคนที่ชมคลิปเมื่อวานก็มาคลิปนี้เช่นกัน แล้วก็ จริง เป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะเสถียรมากๆเลยนะ ในเรื่องของพลังงาน คุณเดินทางทางด้านจิตวิญญาณ แล้วก็เดินมาไกลมากๆเลย ในทุกๆค่ำคืนได้มองแสงจันทร์บ้างไหมคะ แสงจันทร์จะทำให้คุณได้เปิดเซนส์สัญชาตญาณ แล้วก็การรับรู้ที่มากขึ้น ในเรื่องของการเติม พลังจิตวิญญาณ นะ สำหรับพ่อหมอแม่หมอหลายๆท่าน หรือคนที่ต้องการที่จะเชื่อมต่อภายในหรือการทำสมาธิให้เข้าถึงภายในมากยิ่งขึ้น แนะนำนะคะ บทพระมหาจักรพรรดิ ข้ามปีก็ดีนะคะ หรือวันละบทก็ได้ วันละรอบก็ได้ ในการที่คุณจะมา ฝึกจิตใจให้เข้าสู่ภายในโดยการมีสมาธิ มีสติอยู่กับปัจจุบันขณะในการบริกรรมบทคาถานั้นๆนะคะ แล้วแถมสิ่งที่คุณได้มันเหมือนกับการไล่เวทมนต์นะ ในสิ่งที่แม่หมอฟางสัมผัสได้ แล้วมันจะ เหลือเชื่อ แม่หมอฟางก็เข้าสู่เส้นทางนี้โดยการ <laughs> น่าจะ4 ปีที่แล้ว ใช้คำนี้4 ปีที่แล้ว ท่องบทพระมหาจักรพรรดิ108 จบ ข้ามปี อีก3 วันนั่งสมาธิเข้าญาณเนาะ ใช้คำนี้ เข้าญาณจริงๆ เข้าไป เขาว่านั่งแล้วก็จะเริ่ม ตอนแรกก็ได้ยินใช่ไหมคะ ได้ยิน คราวนี้เสียงได้ยินเริ่ม เบาบางลง ตัวเริ่มเบาลง อาการคล้ายๆเริ่มชาแต่ไม่ใช่เหน็บชา เริ่มเบา เริ่มถิง เริ่มไม่รับรู้ลมหายใจ แล้วก็เพ่งไปที่ตาที่3 แต่ขอให้คุณมีฐานกำลังสมาธิก่อนนะ แล้วก็เพ่งไป เห็นแสงสีขาว ก็ออกเนาะ อันนี้เล่าให้ฟัง ก็ออกจากสมาธินั้น อีก3 วันเห็นอดีตชาติ รับรู้อนาคต สัมผัส ตึ๊ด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 ไปเห็นกรรมของคนอื่น เห็นการกระทำ เห็นว่าถ้าไปทางนี้ดวงจะเปิดนะเนี่ย บอกเลขใน 4-5 งวดติดเลย <laughs> ใช้คำนี้เลย อันนี้เรื่องจริง นี่เรื่องจริง มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าเดินทางยังไง ในเรื่องของ อันนั้นแต่จะมีเรื่องราวก่อนหน้านั้นอีกนะ เพราะว่าแม่หมอฟางตื่นตั้งแต่ตุลาเนาะ ตุลาการเช่นกัน ตุลาแล้วพฤศจิกาก็ ชีวิตโอ้ขึ้นเหนือล่องใต้หรือไปตามสัญชาตญาณเลย ไม่อยู่กับที่ พอธันวาก็อยากที่จะนิ่งสงบ แต่กลายเป็นว่าตอนนั้นยังไม่มีฐานกำลังสมาธิ เริ่มเข้าสู่ธรรมะ ธรรมชาติภายใน แล้วก็ไปรับรู้มิติที่4พลังงาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เริ่มออกนอกจักรวาลแหละ รู้มืด รู้สว่าง รู้หลายๆอย่าง เพื่อมาเป็น ฟางในการมาเป็นเพื่อนกับเพื่อนๆนี่แหละ น่าจะมีข้อความสำคัญนะคะ เพราะว่ามาเล่าเรื่อง <laughs> อยู่ดีๆเกริ่นคลิปมาก็มาเล่าเรื่องประวัติตัวเองเลยอะ คุณเป็นใครคะเนี่ย ถึงทำให้แม่หมอฟางพูดได้ขนาดนี้ เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ เราเป็นเพื่อนกัน ครอบครัวทางจิตวิญญาณด้วยกัน ถ้าอยากได้ ข้อความดีๆก็เข้ามาคุยกันหลังบ้านก็ได้ มาแชร์ประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังในการปรึกษากันก็ได้ เพราะว่าดูถ้า คุณมีภารกิจใหญ่พอสมควรเลย ในการลงมาทำหรือว่าพบเป้าหมายเจองานที่ใช่ เจอเส้นทางที่ทำแล้วตัวเองรู้สึก มัน fulfill ที่สุดในการลงมาเกิดประมาณนี้ แล้วก็ ใครที่ตอนนี้กำลังสัมผัสได้ถึงเรื่องราวใน อดีตหรือมิติของ สิ่งที่เคยผ่านไปแล้ว รู้สึก มันปิติขึ้นมา มันได้รับแรงกระตุ้นเนาะ จากสิ่งที่เรามองไม่เห็นนี่แหละ แล้วมันกระตุ้นว่าเดี๋ยวให้เรียก กลับบ้าน แปลว่าคลิปนี้เป็นของคุณ นี่แม่หมอฟางไม่ได้เปิดไพ่เช็คพลังงานเพื่อนๆนะคะ แต่เป็นสิ่งที่สัมผัสได้ จากการที่จับไพ่อยู่นี่แหละ มันก็ขอพลังงานเพื่อนๆใช่ไหม จึงทำให้รับรู้ไปก่อน อันนี้นี่แหละค่ะ คือความสามารถของการอ่านไพ่จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้ แล้วหลายๆคนที่มาเรียนกับแม่หมอฟาง คุณมีตรงนี้อยู่แล้ว มันมากกว่าการที่เป็นเอมพาธแล้วรับรู้พลังงานของใครหลายๆคนที่เข้ามาอยู่ บริบทรอบข้าง รู้ว่าเขาคิดอะไร นึกคิดอะไร เข้าใจตอนนี้เขาเศร้านะ บางทีเราก็เศร้าแทนเขาเลย บางทีเข้าใจนะว่าเขาติดปัญหาในเรื่องนี้อยู่ดีเราก็มีคำตอบดีๆให้กับเขาเลย สังเกตไหมคะ ตัวเองเป็น แต่มันมากกว่านั้นเลย คือคุณมีสัญชาตญาณที่ค่อนข้างที่จะ ลึกซึ้งมากกว่านั้น เขาที่จะกรองออกมายังไงล่ะ ให้มันไม่ได้ดูแบบ สุดโต่งเกินไป แบบเราไม่ได้ไปตั้งสำนักเนาะ เราไม่ได้ไปออกบวชอะ เรายังต้องใช้ชีวิตอยู่ คราวนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องของการปรับ balance ว่าเราจะ วางใจยังไงแล้วเดินบนเส้นทางยังไงโดยการ ตกลง กับภายในตัวเอง คุณจะต้องตกลงกับภายในตัวคุณเอง ตกลงว่าจะสื่อสารยังไงแล้วคุณจะถึงได้ไกด์เข้ามา จักรวาลให้คุณเป็นคนเลือกเองค่ะสิ่งที่เขาไกด์หรือให้คุณได้รับรู้ผลสุดท้ายแล้วคนที่เลือกตัดสินใจคือตัวเราเอง คนที่จะ action หรือลงมือไม่ว่าคุณจะไปสถานปฏิบัติธรรม ช่วยเหลือในพระพุทธศาสนา การตั้งศูนย์อบรม การจัดคอร์สในการพูดคุยในเรื่องของจิตวิญญาณเข้าอย่างลึกซึ้งและให้หลายๆคนได้มาถ่ายทอด เข้าสู่กระบวนการของการเป็น นักพยากรณ์อ่านไพ่เข้าสู่แห่งการ สอน healing ทุกๆอย่างล้วนคือพลังงานและภารกิจแต่ละคนแต่ละท่านที่จะลงมาทำมันค่อนข้างที่จะหลากหลาย หลากหลายกลุ่มหลากหลายไกด์บางคนบางท่านจะไปเก่งในเรื่องธุรกิจ ธุรกิจการค้าธุรกิจการขายธุรกิจการลงทุนหุ้น เก็งกำไรคริปโต หลายๆอย่างเนาะหรือธุรกิจการทำอาหาร ธุรกิจเครื่องสำอาง ธุรกิจการให้บริการ คุณก็จะได้ไกด์ตรงนั้นเช่นกันมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะไม่สามารถเข้าถึงได้แต่คุณจะสามารถเข้าถึงได้ด้วยตัวคุณเองทุกๆคนได้เกิดมาในพื้นที่นั้นๆไม่ใช่เรื่องบังเอิญสถานที่นั้นได้ไปอยู่ตรงที่นั้นบางทีแหล่งกำเนิด จากอีกจังหวัดหนึ่งหรือภูมิภาคหนึ่งแต่ต้องไป ทำงานอีกที่หนึ่งไปตั้งรกรากอีกที่หนึ่งเจอคนรักอีกที่หนึ่งเพื่อที่คนจะได้กลับไปพัฒนายังพื้นที่นั้นๆจะสังเกตได้ว่าตอนนี้คุณกำลังจะหวนกลับไปยังที่ที่นั้นและมันมากกว่านั้นคือคุณจะหวนกลับไปรำลึกถึง มิติที่คุณเคยเกิดมาภพภูมิที่คุณเคยมามันก็อาจจะเป็นบริเวณนั้นนี่แหละ แต่เริ่มจะมีความฝันที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเริ่มเข้าไปเห็นมากยิ่งขึ้นประตูมิติหลายๆมิติกำลังเปิดออกให้ได้สัมผัส แม่หมอฟางจะไม่ได้พูดถึงประตู 12 12 นะคะเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆท่านก็จะเข้าใจอยู่แล้วว่าทุกๆประตูมาเพื่อ มันมีทั้งหยินและหยางนะ ต้องมองให้ออกต้องสัมผัสให้ได้ มันกระเทาะได้มันก็เพิ่มพูนได้เช่นกัน กระเทาะคายก็เป็นเรื่องของกระเทาะเราจะเพิ่มพลังงานเราก็ย่อมทำได้เช่นกันตรงนี้ต้องมองให้เห็นถึง โอกาสดีๆที่มันเข้ามาในชีวิตนั่นก็คือของขวัญเช่นกันที่คุณกำลังจะได้รับ ดูสิดูแม่หมอฟางเกริ่นขึ้นมา มาฟังกันเพื่อ เป็น guideline ไม่ใช่ความบันเทิง ก็ยิ้มได้ปกติอยู่แล้วยิ้มได้ แต่ฟังเป็น guideline เพราะว่าแม่หมอฟังก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะถ่ายทอดออกมานะไพ่เป็นแบบไหนแบบไหนเหมือนกันนะคะ ในคลิปนี้โอเค มาขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เซียวที่ปกปักรักษาเพื่อนๆค่ะแม่หมอฟางขอข้อความถึงเพื่อนๆแล้วก็ให้ไพ่ช่วยตั้งหัวข้อคลิปกันแล้วกัน ขอโทษค่ะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องให้ตัดสินใจ หรือบางสิ่งบางอย่างที่ต้องได้รับการชัดเจน ที่คุณจะต้องเปิดตามองให้เห็นว่าสิ่งที่กำลังเข้ามา มันคืออะไร สายสัญญาณที่คุณได้รับฟังนั้นมันไปกำลังพาคุณไปสู่ทิศทางไหน จงเปิดตาให้กว้าง ตาที่3ของคุณเปิดให้กว้าง ตาแห่งการหยั่งรู้ กระตุ้น สัญชาตญาณภายใน ตาที่3คือตาแห่งสัจธรรมความเป็นจริง การรู้แจ้งเห็นจริงในทุกๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นและดำรงอยู่ จริง มองให้เห็นโอกาสที่กำลังเข้ามามองให้เห็นสัญชาตญาณที่กำลังเข้ามา อ้าว Nine of Wands of Pen Eight of Cup 9 9 9 เหรียญ Hangman โอเค ความสำเร็จกำลังรอคอยคุณอยู่ค่ะ เปิดจิตเปิดใจนะ เปิดจิตเปิดใจ มีใครที่ชมคลิปเมื่อวานมาคลิปนี้ด้วยใช่ไหม คนที่ชมคลิปเมื่อวานก็มาคลิปนี้ โอเค เดี๋ยวแม่หมอฟางเกริ่นก่อนแล้วกัน แล้วก็ไป น่าจะเป็นคนที่มีภารกิจ ใหม่ แล้วก็ต้องการความชัดเจนเนาะ ว่า อ้าว แล้วคืออะไรล่ะ ภารกิจเฉพาะการที่แม่หมอฟางได้บอกไปว่าแบบ โอ้โห มาสั่งรวดเร็วเลย ที่จริงคุณรับรู้ได้แหละ แล้วมันคืออะไร เดี๋ยวขอใช้ เป็นสิ่งที่ทำอยู่แล้ว เป็นงานที่ทำอยู่แล้ว คุณได้รับสายสัญญาณมาว่าคุณกำลังได้รับภารกิจเฉพาะการว่าให้คุณทำอะไร ให้จดก่อนเลย สิ่งหนึ่งในเวลาแม่หมอสัมผัสได้เลยนะว่าถ้าเกิดสมมุติว่า แต่ถามว่าแม่หมอฟางจดไหมแม่หมอฟางก็ไม่ได้จดนะ เพราะว่าพอได้สายสัญญาณสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันชัดเจน สมมติว่าคุณได้มา2สัญญาณ ดาวเทียมของคุณอะไรประมาณนี้ ตัวรับสัญญาณของคุณภายในจิตวิญญาณเนี่ย ญาณปัญญาของคุณได้รับมาแล้วสัญญาณมา ทำสิ่งนี้ทำสิ่งนี้คุณก็ว่าอ้าวแยกร่างก็ไม่ได้ มีคนเดียวซะด้วย เวลาก็มีจำกัดชีวิตก็ต้องใช้ จัดสรรค่ะ จัดสรรเวลา ตีไปเลยคนเรา 16 ชั่วโมงพอเนาะในการใช้ชีวิตแต่ละวัน เพราะที่เหลือก็คือเวลานอนพักผ่อน คุณจะต้องรู้ด้วยว่ากลไกของการใช้งานของมนุษย์เนี่ย มนุษย์คนเราเนี่ยนะ มันต้องกินต้องนอน เพื่อที่ตัวเองจะได้ชาร์จแบตแล้วก็เติมไฟเติมพลัง มันเป็นเรื่องของพลังงานเช่นกัน คุณต้องดูแลสุขภาพร่างกายของคุณด้วย ต่อให้คุณจะได้สายสัญญาณอะไรมาก็ตามที่คุณจะเริ่มทำ แล้วก็จงวางใจ สิ่งที่สอง วางใจ ทุกๆอย่างมันจะเหมือนถูกจัดวาง ทุกๆอย่างมันถูกจัดวางไว้แล้ว อย่าเพิ่งไปกังวลก่อนที่อะไรมันยังไม่เกิดขึ้น พอได้รับสายสัญญาณ โอเค confirm ค่ะ กดปุ่มตกลง โอเค ส่งมาเลย step งาน แบบนี้นะ นี่คือไกด์ที่อยากให้เพื่อนๆ ค่อยๆ ค่อยๆ แล้วคุณจะรู้สึกว่า โอเค พอคุณอยากได้คำตอบนี้ ได้มา พอคุณอยากได้ โอเคนะ มันจะต้องมีเรื่องของการเดินทางนะ จะต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ จักรวาลก็ support คุณจะได้รับสายมาว่า คุณทำสิ่งนี้ คุณจะได้รับ แล้วคุณก็จะไปต่อยอดในแผนงานของคุณ เป็นแบบนี้นะ ในสิ่งที่หมอฟางสัมผัสได้ แล้วขอให้สนุกครื้นเครงไปกับสิ่งที่ตัวเองทำ มันจะส่งผลให้ชีวิตของคุณเกิดความเจริญก้าวหน้า นี่คือสิ่งที่ฟางสัมผัสได้เลย ไม่ใช่แค่ The Sun Mother Earth ก็ขึ้น เห็นไหมว่าความสำเร็จสุขสบายรอคุณอยู่ ความสุขของแต่ละคนไม่เท่ากัน ดีของแต่ละคนไม่เท่ากัน รวยของแต่ละคนไม่เท่ากัน ทุกข์ของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเช่นกัน คราวนี้เราจะไม่วัดกับใคร ไม่ไปแข่งขันกับใคร จงกลับมาที่ตัวเอง แต่ละคนก็จะได้สัญญาณไม่เหมือนกันเนาะ ไม่ใช่ว่าแต่ละจังหวัดจะได้ทำเหมือนกันอะไรเงี้ย มันอยู่ที่ตัวเราสัญญาณที่เราได้รับณตรงนั้นว่าเราควรจะทำอะไร หรือสิ่งที่เราได้รับมา มันเป็นไปรูปแบบใด แต่ขอให้คุณรู้ไว้ว่าสิ่งที่คุณทำมันยิ่งใหญ่เสมอ สิ่งที่คุณทำ คุณอาจจะถือจิ๊กซอว์ 1จิ๊กซอว์ เพื่อไปเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่กระดานนั้นน่ะ เหลือคุณที่จะทำ แล้วถ้าขาดไปมันก็จะขาด อักษรสำคัญ รูปที่มันจะออกมาเป็น ดวงดาว แล้วมันจะเต็มดวงที่สุด และส่องสว่างที่สุด จงเชื่อมั่นว่า สิ่งที่คุณทำนั้นมันประภัสสร สวยงามประภัสสร สิ่งที่คุณกำลังจะทำ ไม่ว่าคุณจะทำสมาธิและแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ค่อนข้างที่จะ หลากหลาย หลายๆท่าน เพราะว่าแม่หมอจำกัดไม่ได้เนาะ แต่ละพื้นที่นะ คนที่เข้ามาฟัง คลิปเนี้ย แล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่สัญชาตญาณ แล้วแต่โซลของคน แล้วแต่บรรพบุรุษ แล้วแต่ไกด์ แล้วแต่ว่าของแต่ละคนเนี่ย เขามีจุดประสงค์ใด แต่ที่สำคัญเลยคือมีอย่างแน่นอนว่าให้มาทำสิ่งนั้น บางคนบางท่านอาจจะต้องเดินทางไปตรง ที่ที่หนึ่งเพื่อไปกรวดน้ำเนาะก็คือปลดปล่อยดวงวิญญาณเช่นกันแต่ถ้าเริ่มรู้และก็อยู่กับที่นี่แหละแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานคือจิตค่อนข้างที่จะแกร่งกล้าแหละ แล้วก็ ไปโดยที่เราไม่ได้ไปถอดจิตไปไหนหรอกนะก็อยู่กับปกตินี่แหละแล้วก็นึกแล้วก็ จินตภาพไป แผ่แสงปลดปล่อยตามวาระนั้นๆถ้ายังไม่หมดแล้วทำครั้งเดียวยังไม่หมดก็แผ่ไปอีกในเรื่องของอีกเรื่องนึงเลยนะ บางคนบางท่านก็อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่อย่างมาเป็น ผู้สื่อสารอ่านไพ่อย่างแม่หมอฟางเช่นกันครูก็จะมีหลายๆช่องหลายแพลตฟอร์มเช่นกันเพื่อที่จะหลากหลายคนที่เราจะมาถ่ายทอดเขาจะได้ไกด์หลายอย่างเพื่อที่เขากลับเข้าไปให้ภายใน เหมือนแม่หมอฟางทำช่องแห่งความรักเพราะว่าอะไรคนตื่นขึ้นจากเรื่องของความรู้สึกเยอะมากความรักคนรักคู่ Twin Flame จะเป็นคนที่ปลุกให้ตื่นขึ้นและทำภารกิจทาง จิตวิญญาณบางทีคุณไปเจอคู่กรรมมาก่อนหน้านั้นแล้วพอมาเจออีกก็เหมือนแบบเคราะห์ซ้ำกรรมซ้อนอะ เขาที่จะทุกข์เพื่อหาทางออกหลายๆคนก็จะพึ่งหมอดูแล้วแม่หมอฟางก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คุณจะได้เข้ามาแบบเหมือนเป็นไกด์เป็นครอบครัวมาทางนี้มาทางนี้กลับภายในนะกลับมารักในตัวเองนะแล้วก็รู้จุดประสงค์ของตัวเองเมื่อคุณ perfect เต็มร้อยคุณจะได้รับของขวัญกลับไปแต่ขอให้คุณเต็มร้อยให้ได้ตัวคุณเองก่อนแบบนี้ในเรื่องของช่องของแม่หมอฟางเช่นกันกับเพื่อนๆหลายๆท่านก็จะเป็นเช่นนี้เช่นกัน คุณไม่ได้มาทำสิ่งใดอย่างหนึ่งหรอก แต่สิ่งที่แม่หมอสัมผัสได้เลยคือคุณทำทุกอย่างออกมาอย่างเป็นผลแล้วก็สำเร็จด้วยมองดูตัวเองนะคะคุณเก่งมากๆนะ เก่งมากๆเลยในการทำอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าการจะใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวคุณจัดสรรเวลาได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆทำค่อยๆวางทีละก้าวไม้นี้มันมั่นคงแหละทำสิ่งนี้มันโอเคแหละก็อย่าให้หลุดโฟกัส พอทำสิ่งนี้ปุ๊บภารกิจตรงนี้ปุ๊บก็ โอเคสำเร็จแหละเหนื่อยหน่อยพักไม่เป็นไร ให้ภายในเป็นคนช่วยอย่างเงี้ย ต้องค่อยๆค่อยๆทำตาม สิ่งเรียกร้องภายในใจที่มันปรารถนาของเก่าของเดิมมาแล้วค่ะ คุณจะสัมผัสได้ถึงทุกๆวันเลยทุกๆวันในเรื่องของจิตวิญญาณเพราะว่าแม่หมอฟางก็ โหสัมผัสได้ถึงการอ่านสื่อสารหน้าไพ่ในครั้งนี้สิ่งที่รอคอยอยู่ กำลังจะปรากฏให้เห็นจงมองใจ บางทีแรงสั่นสะเทือนมันมากเกินไปก็มีปวดหัวเนาะปวดหัวปวดตาคิดเยอะคิดมากธรรมดาบางทีก็คิดมากไปก็เวียนหัวก็โรคกระเพาะกำเริบก็มีนะ หลายๆท่านหลายคนเช่นกันบางทีก็วันนี้ตื่นมาโหกระปี้กระเป๋ามาก กระปี้กระเป๋าสุดๆต้องการไฟและ passion ก็ขอให้วันนั้นมันเป็นวันที่คุณลงมือทำ สิ่งใดสิ่งหนึ่งออกมาอย่างเป็นผลนี่คือสิ่งที่หมอฟางสัมผัสได้แล้วภารกิจเฉพาะกาลของแต่ละคนมันจะแตกต่างกันไปตาม เนี่ยตามโซของแต่ละคนตามภารกิจ ตามเสียงเรียกร้องภายในก็ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณทำมัน ยิ่งใหญ่มากๆนะ แม้คุณจะคิดว่า เอ้ยทำแค่นี้เองทำไมถึงบอกภารกิจลับภารกิจเฉพาะกาล มันใหญ่มากนะคะ ในเรื่องของพลังงาน สิ่งที่คุณได้ทำมันเป็นการเปิด ช่องทางกระแสบารมีให้กับตัวคุณไม่พอ มันจะแผ่เป็นวงกว้างให้กับ มิติที่4อีกที่เขาติดอยู่ แล้วเขามา support เราอีกในเรื่องของพลังงาน อันนี้อาจจะเป็นเรื่องตาในเลยนะ ที่ทำให้สัมผัสได้ขนาดนี้ คุณอาจจะยังมองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้ ไม่เป็นไร แต่ละคนแต่ละท่านไม่เหมือนกัน อย่าไปขีดจำกัดให้กับตัวเอง คุณอาจจะมีอะไรที่แตกต่าง แล้วแบบ ว้าวไปเลยอ่ะ โอ้โห เรามีสิ่งนี้ด้วยอ่ะ คุณจะได้นำออกมาใช้ แน่นอนของเก่าของเดิมของคุณอ่ะ จิตใจดีมาก คุณเป็นคนจิตใจดีมาก ชอบช่วยเหลือผู้คนมากๆเลย แล้วก็ ไม่เคยหยุดเลยเนาะ อยู่นิ่งก็ไม่ได้ อยู่นิ่งไม่เคยได้เลย ทุกครั้งที่เวลาอยากพักนะ โปรเจกต์จะเข้ามาแบบว่า เยอะแยะมากมายเลยอะ ประมาณว่า ก็มีสองมือนะ <laughs> ทำยังไงไหว ก็ค่อยๆค่ะ ค่อยๆเรียนรู้ไป ค่อยๆต่อยอดไป ค่อยๆหาไป แต่สิ่งที่คุณได้กำลังทำอยู่นั้น หรือว่ากำลังซุ่มทำอยู่เนี่ย มัน จะให้ผลลัพธ์ ที่เหนือการคาดหมายให้กับเพื่อนๆในอนาคตอันใกล้อย่างแน่นอน โอเค เรามาดูกันว่าไพ่ต้องการสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆอีกคะ ข้อความใครคะ บอกแม่หมอฟังได้ไหม คอมเมนต์หน่อยค่ะ โอ้ ทำหนักอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่เล่นๆนะคะ ในสิ่งที่คุณทำเนี่ย <laughs> ยังไงก็ออก อันนี้จับมากลางไพ่นะ ว้าว 1เหรียญ 1ถ้วย 1ดาบ 1ดาบ 1เหรียญ 1ถ้วย 1ดาบ 99 999 999 นะ เอนเจิล ก้าวหน้าก้าวไกล ชีวิตก้าวไปข้างหน้า วันที่ 9 วันที่ 9 9 สัปดาห์ Wheel of Fortune มาอีก แม่หมอฟังจะบอกว่าเป็นคลิปของต่อยอดจากเมื่อวานอย่างถ่องแท้ ถ้าใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้ก่อนก็ไปฟังคลิปของเมื่อวานได้นะคะ เพื่อจะมาไกด์ในคลิปนี้ แล้วก็สิ่งที่แม่หมอฟังสัมผัสได้เลยก็คือ จงเชื่อมั่นในเซนส์สัญชาตญาณตัวเอง สิ่งที่คุณได้รับสายสัญญาณมา มันจะทำให้คุณปลดแอก พันธนาการทั้งปวง คุณจะรู้สึกว่า ปลดปล่อย พลังภายในของคุณออกมา ประเมินค่าไม่ได้จริงๆ ประเมินค่าไม่ได้ มันมากกว่าแค่ความสุขที่คุณจะได้รับ แต่มันเป็นความสุขของคนที่คุณรัก ด้วยเช่นกัน นี่คือสิ่งที่แม่หมอฟางสัมผัสได้นะ คุณจะแผ่รัศมีที่คุณทำเป็นวงกว้างมากๆ ขอให้เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธา คุณกำลังทำมันอย่างหมกมุ่นเลยแหละ ในสิ่งที่คุณทำ อะไรที่มันรู้สึกว่ามันมาหลอกลวงให้คุณได้ไปผิดทาง ก็ขอให้เชื่อมั่นว่า มันเป็นการทดสอบคุณ เพื่อทำให้คุณเผยศักยภาพที่มีอยู่ ต้องขอบคุณสิ่งสิ่งนั้น ที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าสิ่งสิ่งนั้นจะทำให้คุณ มีประสบการณ์ชีวิต ต่อยอดและเป็นรากฐานที่มั่นคงให้กับ รุ่นต่อๆไปที่กำลังจะ ลุกขึ้นมา ขอให้คุณเชื่อมั่นค่ะ เดินตามเสียงสัญชาตญาณภายใน ค่อยๆค่อยๆก้าว ค่อยๆก้าว แต่ถ้าก้าวทีคุณก้าวกระโดด สิ่งที่ฟางอยากจะบอกเพื่อนๆเลยก็คือ ทุกๆอย่างกำลังจะปรับเปลี่ยนแล้วก็หมุนเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งแรกเลยที่จะ ทำให้เพื่อนๆเกิดการเปลี่ยนแปลงเลยคือความคิดเปลี่ยน คิดไม่พอนะ รู้สึกความรู้สึกมันมาก่อนใช่ไหม พอรู้สึกเปลี่ยน ความคิดมันก็จะเปลี่ยน พอความคิดเปลี่ยน การกระทำเปลี่ยน ทุกๆอย่างเปลี่ยนหมดในชีวิต ขอให้เชื่อมั่นว่า พอคุณเริ่มเปลี่ยนปุ๊บ เปลี่ยนความคิดเลยนะ เชื่อมั่นฉันเชื่อมั่นแล้วฉันก็ทำตาม พอ สิ่งต่อไปที่จะเกิดขึ้นเลยคือการทำตาม เสียงสัญชาตญาณภายในหรือทรายที่คุณได้รับมา พอคุณเริ่มทำอ่ะ มันถึงคุณถึงจะก้าวไป แต่ถ้าคุณยังไม่ได้ทำ คุณจะยืนอยู่กับที่แล้วหันไปมองแต่อดีตที่มันผ่านมา แล้วก็บอกกับตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา คุณจะไม่ได้ก้าวไป แต่ถ้าคุณได้ทำ อ๋อ มันคือสิ่งนี้ ก้าวไปที อ๋อ มันจริงๆอย่างนี้ แล้วขอทรายเพิ่ม เขาก็จะส่งมาให้เพิ่มอีก คราวนี้ล่ะ ชีวิตมันจะไปเหมือนเดิมจะได้ มันก็ เปลี่ยนไปตามวัฏจักร และสิ่งที่สัมผัสได้เลยก็คือ มันมีการเปลี่ยนแปลงรอคุณอยู่ เปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลัน แม้แต่ไพ่ Tower ไม่ขึ้น หรือ8ไม้ไม่ขึ้น หรือ อะไรก็ตาม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเพราะว่าภายในของคุณเปลี่ยน จิตวิญญาณของคุณเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนได้จากการที่คุณกลับเข้ามาภายใน จะกลับเข้ามาภายในยังไงล่ะ ก็มาทำสมาธิ อยู่กับตัวเอง ไม่ได้ไปจึกจักอะ ถ้าใครมากวนตอนคุณทำสมาธิอะ นั่นแปลว่าไม่ใช่แล้วนะ คุณต้องแยกให้ออกตรงเนี้ย วางใจให้เป็น แล้วก็เข้าใจให้ได้ ถ้าอะไรมันมาทำแล้วคุณรู้สึกว่ามันตกโฟไปอะ หยุดก่อน stop ก่อน แล้วหันกลับมาทำมาบอกถามตัวเองว่าคุณยึดอะไรอยู่ ต้องนั่งสมาธิให้ได้เป็นชั่วโมงใช่ไหม คุณถึงจะบรรลุ ไม่ใช่ค่ะ ต้องถามตัวเองให้ได้ว่าหลักแก่นแท้ของการทำสมาธิคืออะไร จงอยู่กับปัจจุบันขณะค่ะ รู้ว่าตัวเองทำอะไร เป็นผู้รู้ ผู้ดู รู้ว่าตัวเองเริ่มแกว่งแหละ ดึงมา สูดลมหายใจลึกๆ ออกซิเจนเยอะ สมองปลอดโปร่งโล่งเบาสบายก็คิดอะไรได้เยอะแยะมากมาย อันนี้ก็เป็นเรื่องของพลังงานเช่นกัน อยู่ที่คนจะพูดอะ ว่าจะพูดแล้วสื่อสารออกมายังไง ให้คนรับฟังเขาเข้าใจ แม่หมอสัมผัสได้เหมือนกันนะว่าเริ่มจะสื่อสารในคลิปแตกต่างไปเช่นกัน แล้วก็น่าจะมีบุคคลใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างเยอะ หรือไม่อย่างนั้นพลังงานเพื่อนๆเปลี่ยน ทำให้แม่หมอฟางเปลี่ยนเช่นกันในการที่จะมาสื่อสาร แต่เชื่อว่าคุณเข้าใจในสิ่งที่ฟางพูดออกไป แล้วก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เชื่อมั่น วางใจ และก้าวต่อไป คุณจะก้าวกระโดด เพราะคุณจะก้าวก้าวก้าว คุณไม่ได้รำวง <laughs> ใช้คำว่ารำวงเลยนะ ไม่ได้ move on เป็นวงกลมนะ รำวง เดินหน้า 2 ก้าวถอยหลัง 3 ก้าว ไม่ใช่ค่ะ นั่นไม่ใช่คุณค่ะ ต่อให้คุณจะอยู่บนเวทีก็เถอะ คุณจะเฉิดฉายสุดๆเลย ขอให้มั่นใจ แล้วก็เป็นตัวเอง เฉิดฉาย ไม่ได้เบียดเบียนตัวเอง ไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่น แล้วก็เชื่อมั่น ยิ้มนะคะ เพราะรอยยิ้มจะทำให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ มีความสุขกับปัจจุบันขณะค่ะ ใกล้จะสิ้นปีแล้ว ดูแลสุขภาพตัวเอง อากาศเริ่มเปลี่ยน พลังงานเริ่มเปลี่ยนก็ คอลลาเจน ออกกำลังกาย ผักและผลไม้เยอะๆ ก็ไม่มีเวลาไปออกกำลังกายก็ทำอะไรได้บ้าง สูดลมหายใจเยอะๆ รับออกซิเจนให้มันมากๆหน่อย เพื่อที่ตัวเองจะได้โปร่งโล่งเบาสบาย เริ่มมีสมาธิ ค่อยๆฝึก ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป น้ำผักและผลไม้ก็มีค่อนข้างเยอะ แล้วก็สะดวกสบายมากๆด้วย อย่ามองทุกอย่างไกลตัว ทุกๆอย่างเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณเช่นกัน ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆอย่างแน่นอน เชื่อมั่นเลยค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ